안녕하세요 แหม กล่าวทักทายออกหน้าออกตาเบอร์นี้ ใช่เลย วันนี้ AlTheTop จะพาทุกคนไปดินแดนโอปป้า เพื่อเจาะลึกวัฒนธรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำชาติของเกาหลีใต้อย่างโซจู ที่ปัจจุบันเป็นที่ฮอตฮิตในระดับสากล รวมถึงประเทศไทยของเรา ให้ความรู้กันคร่าวๆก่อนนะคะ โซจู หรือเหล้าขาวเกาหลีเนี่ย มีจุดกำเนิดจากร่องรอยการรุกรานของชาวมองโก เมื่อ 700 กว่าปีก่อนโน่น โดยชาวเกาหลีได้พัฒนาสูตรการกลั่นเหล้าที่ชื่อว่าอารักจู ของชาวมองโกจะมาเป็นโซจูในที่สุด ปัจจุบัน โซจู กับวัฒนธรรมเกาหลี กลมเกลียวกันจนแยกออกจากกันไม่ได้ ไม่ต่างกับซีรีส์หรือเคป๊อปเลยล่ะค่ะ
Okay.
โดยในปี 2018 มีรายงานว่า คนเกาหลีที่มีอายุเกิน 20 ปี มีอัตราการดื่มโซจูถึง 87 ขวดต่อปี ก่อนจะลดลงมาเหลือ 53 ขวดต่อปีในปี 2022 ที่ผ่านมา ว่าแต่ทุกคนเคยสงสัยบ้างไหมว่า ไอโซจูที่เพื่อนๆสั่งมาปะทะลำคอของเรานั้น คนเกาหลีเขาดื่มกันบ้างหรือเปล่านะ มาค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูกันว่า โซจูที่พี่ๆโอปป้านิยมดื่มกันมากที่สุด มียี่ห้อไหนมั่ง ตาม AlTheTop มาเลยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสาระและเก็บความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด อันดับ 5 เมเปิลโซจู เมเปิลโซจู คลอดมาสู่สายตาชาวโลกเมื่อปี 2002 ภายใต้บริษัทโบแฮ beverage มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 17.8% ค่ะ และถึงแม้จะเปิดตัวได้ไม่นาน แต่ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีความสดชื่น ติดหวานเล็กน้อย แถมไม่ทิ้งความขมตอนกลืน จนทำให้ต้องตาปี ทำให้เมเปิลโซจูเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนเกาหลี อย่างไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะทุกคน เมเปิลโซจูเนี่ย คือชื่อสากลที่ทางโบแฮไว้ทำการตลาดต่างประเทศ เพื่อการส่งออกนะคะ ส่วนชื่อที่คนในประเทศเขาเรียกกันจนติดปาก ของเจ้าของแบรนด์นี้ก็คือยิปเซจูนั่นเองค่ะ อันดับ 4 ชามโซจู หากเพื่อนๆไปจังหวัดกยองซังเหนือในเกาหลีใต้ แล้วบอกพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าว่าหนูขอโซจู1ขวด เพียงไม่นาน บนโต๊ะของเพื่อนๆจะมีชามโซจูมาตั้งอยู่แน่นอนค่ะ ในกยองซังเหนือ โดยเฉพาะเขตแดกู เจ้าชามโซจูเนี่ย ถือว่าเป็นของประจำถิ่น เหมือนสินค้าโอท็อปบ้านเราเลย แน่นอนค่ะ มันยังเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ขายดีที่สุดในท้องถิ่นอีกด้วย ชามโซจู มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 16.9% โดยวัตถุดิบสำคัญ คือน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ที่ขุดจากใต้ดิน ที่ลึกถึง 162 เมตรเลยทีเดียว ส่งผลให้ชามโซจู มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือความเคลียร์หรือความสะอาดค่ะ อันดับ 3 Good Day Soju Good Day เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ถูกผันให้คล้องจองกับชื่อดั้งเดิมของเกาหลีคือจออึนเดย์ที่มีความหมายว่า it's great หรือมันเจ๋งมาก แต่มันเจ๋งยังไงน่ะล่ะคะ มาค่ะ ตามแอดมาเลย Good Day เป็นที่โปรดปรานของพี่ๆเกาหลี เพราะมันมีความดิบยังไงล่ะคะ แต่ในความดิบนั้นจะมีรสสัมผัสที่อิ่มไปด้วยความสดชื่น และความบริสุทธิ์จากธรรมชาติอยู่เต็มเปี่ยมล้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งเจ้า Good Day มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 16.9% ค่ะ อย่างไรก็ตาม หากเพื่อนๆโดยเฉพาะสาวๆ มองว่ามันอาจจะดื่มยากไป ไม่ต้องห่วงค่ะ Good Day Soju มีทางออกให้ด้วยทางเลือกเป็นรสชาติผลไม้หอมๆมากมาย เช่น พีช แอปเปิล รวมไปถึง สตรอเบอรี่ด้วยนะ อันดับ 2 ชุมชูรัม สายโซจูบ้านเราน่าจะเคยดื่มกันมาบ้างนะคะกับชุมชูรัม โดยชุมชูรัมวางขายในท้องตลาดเมื่อปี 2006 อยู่ภายใต้บริษัทลอตเต้ชิวซุง บริษัทลูกของลอตเต้กรุ๊ปที่เป็นโรงผลิตสุราที่ใหญ่อันดับ 2 ของประเทศเกาหลีค่ะ ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของคนเกาหลีเนี่ย เอาเรื่องจริงๆ แถมยังตั้งชื่อเก่งไม่เบา เพราะชุมชูรัมถูกดัดแปลงมาจากวลีที่พูดกันในประเทศว่าเชียวอึมเชียวเรียม ซึ่งมีความหมายคือ like the first time หรือให้แปลเป็นภาษาไทยคือ ไม่ต่างจากครั้งแรก ที่หมายถึงมาตรฐานที่ไม่มีตกนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ โดยมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมทำให้โซจูตัวนี้ครองใจพี่ๆโอปป้าซะอยู่หมัดเลย จุดเด่นของชุมชูรัมอยู่ที่รสชาติที่มีความนุ่มนวลมากกว่าแบรนด์อื่น ค่อนข้างดื่มง่ายค่ะ อันดับ 1 ชามิซึน เผลอแป๊บเดียวมาโผล่อันดับ 1 ซะแล้ว แล้วโซจูที่คนเกาหลีนิยมดื่มมากที่สุดนั่นก็คือ ชามิซุนนั่นเองค่ะ ชามิซุนเป็นโซจูรสดั้งเดิม อยู่ภายใต้บริษัทไหจินโร ที่ก่อตั้งมาแต่100 ปีแล้วล่ะค่ะ แน่นอน ด้วยการที่เป็นผู้นำและเบิกเนตรให้ชาวโลกรู้จักโซจูก่อนใครทำให้ไฮจินโรมีส่วนแบ่งทางการตลาดถึงครึ่งต่อครึ่งในเกาหลีเลยนะเพื่อนๆ ไม่เพียงในประเทศเท่านั้นนะคะ ในระดับสากล ชามิซุนยังเคยขึ้นหิ้งเป็นแบรนด์ขายดีที่สุดในโลก จนได้รับฉายาว่าเป็นวอดก้าแห่งตะวันออกเลยล่ะค่ะ
Okay.
แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ในประเทศไทยเราโซจูแบรนด์ไหนขายดีที่สุด แต่เท่าที่เห็นเนี่ย จากการไปสังสรรค์มา โซจูจากจินโรนี่แหละค่ะ ที่วางอยู่บนโต๊ะเพื่อนๆเยอะที่สุดเลยจบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเรื่องราวความนิยมโซจูของคนเกาหลี เพื่อนๆถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ และหากเพื่อนๆอยากให้ AlTheTop จัดอันดับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกแอดได้เลยค่ะ แอดจะทำให้ดีที่สุด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ